สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องเสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์นะคะ วันนี้พาทีมงานมาอาบน้ำค่ะทุกคน อาบน้ำไปในตัวนะคะ จันออดกับร่างลางรถค่ะพี่น้อง โอ้ว่าหนาววะอีพ่อ
กำลังมวนเลย
กำลังมวนเลย โอ้ ล้างแต่เมื่อเช้านะคะ จนว่าสิบ้ายแล้วค่ะ แล้วกันแซะขี้ดิน โอ้ สะอาดแจมแจมแจม เด็กน้อยผู้หนึ่งกับตกปลาค่ะตกปลาไปน้ำ ล้างรถไปน้ำนะคะ ล้างปลา สูบน้ำจากสระค่ะ เห็นนะบอกพาเศษอ่ะ ได้เอาเสื้อผ้ามานำบ่ล่ะ อ้าวคนถูก็ถูไป หามึง ถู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 เอาหันหน้ามาดิ หันหน้ามาดู โอ้ รังแค่เต็มหัวเลยเนี่ย
รังแค่ยังไงยังไงเนาะ
ถึงเวลา ล้างเก็บทำความสะอาดนะคะ ปิดฤดูกาลนะคะ นาปังค่อยว่ากันใหม่ เอา น้ำนี่สิบ่เบิดฟ้าบ่ซะบ่ สูบปลาไปน้ำพี่น้องล้างรถไปสูบปลาไปนะคะ สระน้ำหลังบ้าน โอ้โอ้จับไปดีนะ เอาเอา หาคนเลย
เอาต้องพูดว่าขายรถตรงนี้
เอาแชมพูมาสระผมด้วย
รับเป็นรับต่อขาย
โอ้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  นี่ค่ะเครื่องสูบน้ำของเรา โอ๊ตสวาเนี่ยมิสซิลี
เอาพาลูกสักคน
โอ้สะอาดแท้
จาดอยู่ถึงน้ำมันแข็งมาก
แห้งมากเป็นคราบบานี่
<laughs> ดังฝัน
คันค่ายติ
ดูว่าครับ
ได้เทียบบ่ป่าได้โตแล้ว ได้ปิ้งได้โตไป แม่มันนี่เขา ได้เวลาเก็บตู้ มันยังเสียบด จะได้เขาบ่
ต้องเอาพาถูว่าถูว่าอะไรหรอก
มันยังขั้นแต่บัดนี้
ล่างขึ้นเลย
โอ้ยท้องหาเดือนเราเตหนะ <laughs> คนเนี้ยมาลงพุ่งอุบาทอุเบีย
ถ้าแกเรียกดีนะ
นี่บองซิดปลาบ่อยู่สางเจียนสิไปเลยน้ำ อืม
ติดปลา
เออ
ไม่จะมองสิสูบปลาแล้ว
อยู่ใส่อยู่หลังบ้านบ่ สูบบ่เฮาปอ
ฮะ
ไปบ่เฮาไปสูบบ่
สูบว่าล่ะ
น้ำมันน้ำยาดมา
ไปบ่
เดี๋ยวไปปรึกษาพ่อเฒ่าก่อน
ย่านนี้แค่
แกทางนอกกูอยากจะมันขึ้นจากตมอะไรแล้ว ปลามันจะตัวสำคนแล้ว
ผู้ใดลงเลยเจ้า
มึงตัว
ลงดี
ฮะ
เนี่ยก่อน เอาพี่ปลาผมได้เสีย
<laughs>
คือเราบอก
ฮะ
เดี๋ยวไปกัน
เสร็จนี้เราก็จะไปดูงานนะคะ
อะไร
โอ้อยากให้ไอออดไปครับให้เด้
ว่าครับไปสร้างแล้วร้อยสี่สิบพุ่นเนาะ
คนนะ
เอ้ย
เราที่สิบเอียง
เอา
เอาสี่สิบบอยกูอยู่แล้ว
เจียวร้อยสี่สิบเนาะ
เอาอะไรสี่สิบบอยกูแล้ว
สองร้อยแปดสิบปุ่นในวัดเจ้า
ทารุ่นสิบห้า
<laughs> เว้ย เอาล้างลูกล้างล้างล้าง
บ่ได้เบิ่งคักว่ะ
จะพาเผาปลากิน
คนแล้วเขาต้องไปไปป่า
มมีปลา <laughs> ว่าหันได้จักตัวอยู่ค่ะพี่น้อง
หมดเลย
ไปอาจารย์ออดโชว์ฝีมือสิ
จักเอียง
ต้องของแล้ว
เอาพอลง
ไปจะได้บอกกว่า
ได้ล่ะ
พอมันเหมียเขาอุ้มไหม
โดดลงใส่เป็นยังไง
ฮะ
พูดไปไปหมดแดดแดดไหม
มันกล้าตูดเลย
โอ้คิดหอดเสียตาเด
เอาไอ้มาลงมาไอ้มาลง้มา
บ่ได้ใส่
ถูดีๆแล้วเอาน้ำฉีดล้างให้มัน
มาถูมาแล้วนี่
เอาน้ำล้างล้างน้ำล้าง
อ้วนแล้ว
แม่มันคือบ่ออกอ๋อ
ยืนดีบ่ได้เด้ยืนที่ที่มาบ่ได้เด้
เอาสูบอีก น้ำไม่เถาแล้วสิเบิดสา
เออล้างเลยพ่อต้องเลยพ่อ
ล้าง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 
โอ้ยกูได้มากับ
แม่มากับเสือกมาตีกันดูว่า ว่า
ผักเบือกมาละใส่
แม่มากับเสือกมาตีกันดิ
เอา
มันนี่แล้วอยู
นี่นี่
่
ดูดูขาก็มีนี่
ถูกันนี่ลงมาถูกันนี่มันอยู่แล้วข้างล่างเนี่ย้
โอ ยผู้หนึ่งสิบ้าน
อ่านี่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 
ลมหนาวมาแล้ว
อะไร น้ำยานั่นมันซื้อมาประมาณกี่ปี โอ้ยน้ำลานปืนดอก เออ
ตอดไป
อะ ยัง
ไอออดมาถึงดอกแล้วเตี้ยโพด ไอออดแล้วก็สิได้ยื้ออีกเห็นบ่
ถูใช้ด้วยนี่
นั่น
ลงไปใช้มันคือลงมายัง มันก็สิบ่ยืนนี่
ไปยืนถูน้ำยาทางน้ำยา
นี่แม่ขางนี่แม่จาระบีเต็มนี่แม่
เออขางนี้นะ
เต้
นี่แม่
โอ้เจ๊ที่ที่
ให้ถูจาระบีได้ด้วยนี่
ปานนี้
นี่แม่
เออผมนี้สายทำไมเอาลงไปนะ
สีลงมาหยานี่ยืนข้างหลังนี่แม่ นี่แม่
อืม
ง่อยดอก
ด่ากันละบันนี่
ง่อยเอา
เอาเนี่ยเอา
ด่ากันละบันนี่
เอาเนี่ย
เบิ่งเนี่ยมันยังมื่นกับมื่น
มีบันไดบ่มาให้ออดนะเร็ว
ตอนนี้มันมีไฟอยู่ไฟอยู่ไหนวะ
นี่ปลานี่ทั่วนี่ เออพันในเสียม
เอาไปยังนะบอด เอาคือว่ามันพังอันนี้ของนอนถึงของเฮาวะ
เอาหนูไปยังไง
นี่ยัง
หนูเป็นอะไรลูก
อ่ะถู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 
ยืนหันกับถูมือตัวกันแล้ว
เออ
เออ
มันบอดขอยากขอมือตกมันเหมือนน้ำเรื่องกันนะ
เออ
โอ้ยแสนกับบ่ว่าหยังดอก
ดูให้ได้พี่น้องเอ้ย
เอาโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก็กว่า ดูให้ได้พี่น้องเอ้ยแต่แกบ่ต้องคนซื้อไปทูสิ